จะเอาลูกนี้ นี่ อือหือ ไปกันเถอะเหลือมาหลอมมาแหลมแม่ เอ้ย เช้ามามา เช้า <laughs> ฝนตกแล้วก็แดดออกค่ะ อ้าว แดดออกมาเราจะไปเก็บพลัมกันนะคะ เอ้าอะไรมาเอ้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 ากระต่ายสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปบ้านแม่ย่านะคะ T Ning จะมาเก็บ ลูกพลัม ลูกพลัมที่อยู่ในสวนนะคะ จะเอาไปฝากแม่ย่านะคะแม่ย่าบอกว่า ถ้ามีสุกแล้วก็เอามาฝากแม่เลย คือรอให้เราเก็บอยู่ข้างล่าง เราก็จะเก็บ นี่ เห็นสีสวยไหมคะเพราะว่าไอ้ตัวแป้งขาวๆเนี่ยมันค่อยๆลบออกก็เลยจะเห็นชัดหน่อยนะ ตัวแป้งขาวๆเนี่ยเป็นยีสต์นะคะที่ลูกพลัมทั้งหลายแหล่เนี่ยจะ ผลัดออกมาเพื่อห่อหุ้มผิวของพลัมนะคะที่จะให้สดนานแล้วก็ป้องกันมดแมลงแต่ก็มีแมลงมาเจาะอยู่ดี <laughs> อืมในสุกแล้วนี่นี่ นี่อยู่ข้างล่างเต็มเลย นี่สวยไหมคะ แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ เอา เก็บพลัมนะคะไม่ใช่ตกปลา นี่ นั่งเก็บอยู่นาน อุ้ย <laughs> ใบไม่กินนะลูกใบ มาทำไมจ้าใบเนี่ย อุ้ยนี่ข้างบนยังเยอะเลยทุกคน นู่นอะข้างบน เห็นไหมคะนู่นใจเองสีนะคะ นี่ถ้าโดนแดดจะออกสีแดงๆอยู่นะ นี่ ชึบ อืมนี่นี่นี่ รอรอแม่ใช่ไหมลูกนี่ เดี๋ยวแม่เก็บเอง เก็บไปให้แม่ย่านะ อุ้ยลูกสวยนะคะทุกคน อึ๊บนี่ ทุกคนดู ผลใหญ่มากโอ้ เกี่ยวหัวสิ ปีนี้ไม่ดกเท่าปีที่แล้ว รอปีหน้าทุกคน มาเก็บกันอีกนะคะ อุ้ยลูกนี้แบบสุกเต็มที่เลย สุกเต็มที่ เดี๋ยวจะเก็บเยอะๆไม่รู้จะเยอะไหมจะเอาไปอบแห้งอ๋ออย่าเกี่ยวหัวสิถ้าไม่เยอะแล้วก็ ไปข้างทางเพราะว่า เราก็อยากไปข้างทางโดนแดด เดี๋ยวจะรีบๆเก็บนะคะเพราะว่าจะไปบ้านแม่ย่าเนาะ ไม่รีบแล้วนะยังร้องเพลงอีกอุ้ยข้างบนนู้นน่ะเดี๋ยวเอาบันไดมาไต่ บันไดอยู่ไหนจ้า พนักงานเก็บลูกพลัมมาแล้วจ้ะ เก็บเชอรี่เก็บลูกพลัมเก็บลูกแพรเก็บแอปเปิ้ล เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า วิวสวยมากข้างบนค่ะ ตกลงไปนี่ หมดสิทธิ์ค่ะ นี่หลุดออกมาแสดงว่าเน่าเห็นไหม เน่า แมลงก็รู้ว่าอะไรอร่อยนะคะ มีประโยชน์ บำรุงผิวพรรณ ลูกพรุนสกัด บีต้าสกัดเข้มข้น สนไหมคะ <laughs> ทุกคน ทุกคนว่า T Ning จะถึงไหม เนี่ย T Ning นักบาสอะไรตัวเตี้ยเตี้ยนะ เล่นบาสตั้งแต่มัธยมจนมหาลัยก็ยัง เพราะว่าเล่นบาสจะสูงนะ มี T Ning นี่แหละเล่นบาสยิ่งเล่นยิ่งเตี้ย ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่บะเอบบะเอฟเลย นู่น เท่าไข่ห่าน โอ้โห โม โมมาก โอ้ยทำไมไกลจัง มดมดมด เอาเอาเอาเกี่ยวหัวทำไมล่ะคะ จะเอาลูกนี้ นี่ อือหือ ไปกันเถอะ ไปเถอะ เดี๋ยวแม่ย่ารอนะคะ เราก็จะไปปล้นนะคะ <laughs> จะไปขโมยราสเบอร์รี่บ้านแม่ย่าค่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวนี้ T Ning จะพาก่อกองไฟหลังบ้าน พาโรแมนติกสักวัน บ้านแม่ย่าเราก็จะเห็นต้นมะเดื่อ Feigenbaum Baum <laughs> ต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากมาปีนี้ โอ้โห ดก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  โอ้โห อาหารเย็นของเราปลา
Von den Grünen und den, aber alle nur oben.
แซลมอน มาม่าโซชื่น
Unten nicht, alles nur oben, die,
นู่
wenn du welche dran hast.
นมี Super Meine Schwiegermutter isst auch Chili. เผ็ดมากทุกคน sehr scharf
Roten
Scharf Mama scharf <laughs> Scharf วันอังคารที่ T Ning ไปบ้านแม่ย่านะคะ ก็วันนั้นก็ทำแกงส้มปลาแซลมอนพอดีนะคะ แล้วก็เลยเอาทั้งลูกพลัมเนี่ยนะคะ ลูกพลัมลูกพรุนนี่แหละ Zwetschgen เนี่ยนะ ไปฝากแม่ย่านะคะ ก็เอาแกงส้มไปฝากแม่ย่าด้วย หนิงก็นึกว่าแม่ย่าจะเผ็ดนะทุกคน เพราะว่าหนิงก็พอเผ็ดหน่อยๆนิดๆ คือ คือไม่ได้เผ็ดมากสำหรับหนิงนะ <laughs> เอากลายเป็นว่าแม่ย่าทำซุปผักซูชินีนะคะ เผ็ดกว่าแกงส้มที่หนิงอีกหนิงพูดต้มยำหรือแกงส้ม <laughs> เผ็ดกว่าแกงส้มหนิงอีกอะแม่ย่าทานเผ็ดมากทุกคน เดี๋ยวจะมาดูว่า เออพลัมนี่เหลือเยอะไหมนะทุกคน เพราะว่าปีนี้ พลัมไม่ดกเลยนะคะ ปีที่แล้วมันดกมากไง ต้องปีหน้าแน่เลย เอ่อ ไอตัว มิลาเบพลัมเหลืองก็ไม่ไม่ดกนะคะ ปีนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเหลือเท่าไหร่นะ T Ning ว่าจะเอาเข้าบ้านแล้วก็ไปอบแห้งอะค่ะทุกนายช่างใหญ่เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อกี้ค่ะทุกคน เห็นว่าพยากรณ์อากาศนะพรุ่งนี้จะฝนตกนะคะ ดูวันนี้ก็ครึ้มครึ้ม เมื่อวานนี้ตกตอนเย็นแบบว่าจนแบบถึงถึง เอ่อทั้งคืนเลยนะคะ นี่ถั่วฮาเซนุสค่ะทุกคน ตอนนี้ปีนี้ก็ดกอีกแล้วอ่ะ ปีที่แล้วนี่เก็บใส่กล่องไว้ว่าจะกลับเมืองไทยใช่ไหมล่ะ ก็เก็บเอาไว้เยอะเลย <laughs> เยอะเลยค่ะ แล้วปีนี้ก็เริ่มจะได้เก็บอีกแล้ว ทุกคนมาดูหนึ่งเจออะไรขาวๆเป็นเห็ด <laughs> โอ้ยเห็ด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  มีในสวนถ้ามีเห็ดแชมปิญยองด้วยนะ เจอด้วยนะคะ เกิดตรงนู้นน่ะ แล้วก็เออ คงมีเชื้อแถวเนี้ยคงเกิดขึ้นมาอีกเนาะ สดชื่นยามเย็นในสวนค่ะทุกคน ที่หนึ่งพยายามจะอยู่ข้างนอกบ้านให้นานที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าฤดูใบไม้ร่วงมาทุกคน สีเขียวก็จะไม่มีแล้วอ่ะ เราต้องแบบเก็บเกี่ยวความสุขในช่วงนี้นะทุกคน หนาวมาแล้วก็ต้องอยู่แต่ข้างในบ้าน โอ้ เฮ้ย แต่เราก็เก็บเกี่ยวความสุขเอาไว้ช่วงนี้เนาะ พริกก็ โอ้ย เริ่ม ดกอีกแล้วค่ะเนี่ย เหลือมาหลอมมาแหลม <laughs> เอ้ย เหลือไม่เยอะเลยค่ะ ข้างบนโน่นอ่ะ จะต้องเอาไม้สอยไง ปีหน้าเรามาเก็บกันใหม่ แล้วปีหน้าเนี่ย เชอร์รี่ ลูกพลัม แอปเปิ้ล ผลไม้ในสวนเหล่านี้ที่ปีนี้ไม่ดกนะคะ แอปเปิ้ลสามต้นนะไม่ติดเลย ปีหน้าล่ะค่ะ เพราะว่าเขาดกมากเลยปีที่แล้วเนาะ เพื่อนๆที่น่ารักนะคะ พี่ๆที่ติดตามมาก็ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาแบบติดตามแล้วก็ชอบเนาะที่หนิงแบบอยากชวนมานั่งเล่นในสวนดูร่มรื่น เอาจะเก็บพลัมหากเราต้องจากกัน นี่ จะเป็นด้วยเหตุใด โอ้ยลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ ค่ะหมดต้นเลย วันก่อนน่ะหนิงมาเก็บ คือเพื่อนของพ่อปู่นะคะมาเนาะท่านก็มาทุกปีนะคะ จะมาแวะตอนอ่า Zwetschgen ตัวนี้นะคะพลัมตัวนี้มันสุกนะคะ ท่านก็จะแวะมาหนิงก็เลยเก็บช่วยนะคะ ก็เลย <laughs> เก็บไปเก็บไปก็หนิงเอาแอปเปิลให้เอาลูกแพรให้เหลือเท่านี้เองทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บข้างทางกันค่ะ เป็นโอกาสดีเนาะไม่ต้องดกเออไปเก็บข้างทางเห็นนะต้นเนื้อดกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกัน แล้วก็เห็ดทีนี้จะไปส่องเห็ดค่ะทุกคนเดี๋ยวเห็ดต้องขึ้นแน่นอนเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกปล่อยๆแล้วก็อากาศมันเหมือนกับเออเหมือนเห็ดจะออกแล้วเพราะว่าเริ่มเดือนกันยานะเห็ดจะมาเห็ดจะมา <laughs> พี่พิษก็เอามายั่วนี่อยากเข้าป่าแล้วตอนนี้คือหมดอ่ะทุกคนดูสิคะเห็นไหม เห็นไหมบอกทีหนึ่งอยู่ตรงไหนคะจะสอยค่ะทุกคน มันหมดปีนี้ไม่ดกเลยนะคะ ก็มีเท่านี้เนาะ เฮ้ยนี่ไงเอ้า อยู่ต่ำๆมองไม่เห็นนี่ไง เอ้ยลูกหนึ่ง ก็มาแอบอยู่ตรงนี้เนาะอืม น่ารักจังเลย อดไม่ได้เลย เดินมาหาแอปเปิลต้นนี้ก่อน อร่อยมากทุกคน พันธุ์เนี้ยต้นเนี้ยลูกเล็กเท่านี้แหละค่ะ ใหญ่สุดละ อร่อยมาก มาชิม ชิม อืม หวานหอม กัดหอมเลย ไม่ช่างยิ้มให้ ใจละลาย หลงรักสามี หลงรักสามี อืม อร่อยอยากให้มาชิมค่ะ ต้นนี้ เด็ด อืม ตัดหญ้าแล้วก็เรียบ สวย สวยเดินชมในสวนนี่แหละคลิปนี้ก็ เดี๋ยวค่อยไปอบแห้งกัน คลิป คลิปหลัง คลิปหลัง คลิปนี้ขอเดินเชยชมข้างนอกบ้านก่อน ถ้าจะเข้าบ้านแล้วก็มันจะตอนอากาศไม่ดีเนาะค่อยเข้าไปในบ้านนะคะทุกคน ดาวเรืองเจ้าเอ๋ย เห็ด เห็ด โอ้ย เห็ดมันกินไม่ได้ กินไปก็ตาย อืม หน่อไม้ หน่อไม้มีไหมจ๊ะ นี่ ทุกคนยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนเนาะมันเดี๋ยวมันจะยาวนะคะ เดี๋ยวทีนี้จะพาไปอบอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนเข้าบ้าน ทีนี้ขอไปทำอะไรสักแป๊บหนึ่งในสวนในตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่นะคะ ถ้าเริ่มสองทุ่มเนี่ยก็จะเริ่มมืดแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่าเข้าใกล้ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ อากาศอุณหภูมิเวลาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมืดเร็วขึ้น แล้วก็สว่างช้าลง มืดนานขึ้น <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชม ขอบคุณมากมายที่มากดไลค์ กดติดตาม T Ning in Germany นะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย Tschüss auf Wiedersehen ไปแล้วค่ะ